ในเช้าวันนี้ก็เป็นสี่ท่า นะครับในการเริ่มต้น ปีใหม่ ปีกระต่ายไหม
กระต่าย
ปีกระต่ายนะครับผม <laughs> เราจะกระโดดอย่างเดียวเลยนะครับปีกระต่ายนี้ นะ <laughs> เราจะกระโดดอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ Sports Science By Coach Son Running Team ครับ
กับของม่วงกับ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีใหม่นะครับผมวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการฝึกความแข็งแรงเป็นสี่ท่าที่อัปเกรดเพิ่มเลเวลใช้ยางยืดและสร้าง coordination เพิ่มขึ้นมาดูการฝึกซ้อมในเช้านี้ครับ ในเช้านี้เราจะเล่นแบบดูโอนะครับยางยืดหนึ่งเส้น นะครับเล่นเป็นคู่พร้อมกันในท่าที่หนึ่งจะเป็นลักษณะของ squat front raise นะครับ ยืนขากว้างระดับเดียวกับสะโพกปลายเท้าชี้ออกทางด้านข้างเล็กน้อยย่อสะโพกลงคนหนึ่งกดยางยืดลงอีกคนหนึ่ง ยกยางยืดขึ้น สิบสองครั้งสาม สองเริ่ม ไป อีกคนหนึ่งออกแรงต้านอีกคนหนึ่งย่อลงอ่านะครับผมหายใจเข้าออกตามจังหวะที่เราออกแรงนะครับผมไม่เกร็งไม่กั้นหายใจไว้นะครับลำตัวบล็อกตรงนะครับ แขนกดลงกับยกขึ้นสะบักทำงานหัวไหล่เคลื่อนไหวออกแรงเกร็งทั้งสองคู่ควบคู่กันไปนะครับผม อ่า จังหวะพิวุฒย่อลงกดหัวไหล่ลงมาด้วยสามารถทำได้ไหมอ่านั่นแหละดี สวยงามครับ ไปค่อยๆพี่ตอมตามมองตรงนะครับ ไปลำตัวตรงออกแรงต้านซึ่งกันและกันนะครับยางยืดทำหน้าที่ นะครับต้านระหว่างการปฏิบัติในแต่ละ section นะครับผม ในท่าที่สองนะครับผมเป็นในลักษณะของ leg lunge แล้วก็ชูแขนขึ้น นะครับผมอ่าเท้านำเท้าตาม วัดระดับให้เข่าที่อยู่หลัง อยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าส้นเท้าหน้า อ่าขยับมานิดนึงไม่กว้างจนเกินไป
นั่น
ม้วนก้นเก็บสะดือเกร็งหน้าท้องลีนลำตัวเล็กน้อย
มันต้องสลับ
อ่าพร้อม
ขาวิ่งต้องสลับแต่ไอ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวปรับก่อนท่าวิ่งต้องสลับ
ต้องสลับขากัน
อะไรสลับไฟ นี่นี่
พี่ทอมต้องยกขาขวาขึ้น
อ่า
อ่านะครับ เงื่อนไขของเราคือยางยืดต้องตรงนะครับผมแขนตรงยางยืดตึง โอเคนะแขนตรงยางยืดตึงสามสองไป อ่าแขนตรงยางยืดตึง ไปเข่าไม่แตะพื้นนะครับเกือบสุดแต่ไม่แตะพื้นอ่ะ lean forward เล็กน้อยม้วนก้นเก็บสะดือ ตัวจะไม่เอ็นเอียงนะครับตัวจะไม่เอ็นเอียงบล็อกลำตัวให้นิ่งไว้ แขนตรงยางยืดตึงอ่าแขนตรงยางยืดตึง ไป
แขนเข้าทำไม
เจ็ด
มาแขนตรงไว้ตัวไม่เอ็นเอียงเป็นในลักษณะของ anti rotation บล็อกยืดลำตัวให้ตรง ในการปฏิบัติ คล้องยางยืดไว้ที่ระดับเอว
เอว
อ่าสะเอว นะครับผม อีกคนหนึ่งออกแรงต้านอีกคนหนึ่ง ย่อ squat
กับ
long jump ไปข้างหน้าแล้วกลับมาย่อ squat ยืนตรงนับเป็นหนึ่ง step
กี่ครั้ง
สิบครั้ง สาม สองเริ่ม ไปแล้วกลับไปย่อแล้วยืนตรงนับ set up สมบูรณ์แบบแล้วเกร็งต้านไว้ในจังหวะที่เพื่อนเขาปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
หนึ่ง
นะครับ ในเช้าวันนี้เราจะผสมผสานไปด้วยกันระหว่างการฝึกสองขากับทีละขาและก็เป็นในลักษณะของ plyometric ในท่าที่สองและสี่เพื่อที่จะสลับสับเปลี่ยนเพิ่มพัฒนาความสามารถของความแข็งแรงแข็งแกร่งและพละกำลังที่จะช่วยในเรื่องของความอดทน ที่ต้องทนทานต่อความเมื่อยล้ามากยิ่งขึ้นนะครับ
เจ็ด
บางจุกยังไม่ย่อเลยอ่ะยังไม่เทคเลยบางจุก
แปด
ไป ปึ๊บ มา ไป ท่าที่สี่จะเป็นลักษณะของ leg lunge เหมือนเดิมนะครับ leg lunge เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติม two in one เข้ามาในลักษณะของการ row ดึงหรือว่าการ pull นะครับดึงเข้าหาตัวเองและ lunge jump high knee ขึ้นมาแทงเข่าตามด้วย สปริงข้อเท้าอีกข้างหนึ่งให้เป็นในลักษณะของ power
ท่าเตรียมท่าเตรียม
ถ้าเตรียมย่อ
ข้างนี้ทื่อข้างนี้
อ่าย่อกันทั้งสองเลยเข่าไม่ถึงพื้นนะ
เดี๋ยวข้างนี้พอทื่อข้างนี้
อ่า ปรับวงสวิงแขนขาให้สัมพันธ์กันกับท่าวิ่งสามสองไป
วิ่งทื่อแล้ว ได้แต่ ขึ้นตรงที่เดียวข้าง
สิบครั้ง
เออข้างนี้
ทีละตกลงทีละคนหรือทีละคนเอ้ยไม่ใช่ ทีละคนหรือทำพร้อมกัน อ่าทำทีละคนสลับกันนะครับผม อ่ามีการดึงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมมีการดึงเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้ความสัมพันธ์ กับการ ดึงและการยก นะครับผมหนึ่งในองค์ประกอบที่จะพัฒนานักวิ่ง อยู่ตรงกลางเชื่อมด้วยกันนั่นก็คือ flexibility และ coordination ความสัมพันธ์กับการอ่อนตัวที่จะต้อง พัฒนาควบคู่กันไปในจังหวะการปฏิบัติของพวกเรานะครับ จะมีบางจังหวะที่เราเริ่มชงตั้งแต่บาง
จี้จี้มาใหม่จี้มาใหม่
ครั้งที่เราเริ่มปฏิบัตินะครับผม
จี้มาใหม่เร็วจี้มาใหม่ <laughs> นั่นก็ทึ่งเกิน
ไป
อ๋อ
ไหนย่อยังดึงยังวังชุกย่อยังดึงยัง ขาที่ยืนเป็นหลักทำไมถึงไม่เทคกระโดดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น อ่า
แปด เก้า สิบ
โอเค แล้วเราจะจบด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในเช้าวันนี้กันครับ ยืดเหยียดของใครของมัน
พวกนี้มันแจงสอง
คิดเห็นอย่างไรกับการฝึกซ้อมของพวกเราในทุกๆคลิปก็กดไลค์กดแชร์แลกเปลี่ยนคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะพัฒนาพวกเราไปด้วยกัน
ลา
ทั้งสองช่องทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ในชื่อเดียวกัน Sports Science By Coach Son Running Team แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
มุมโดรน <laughs> มุมโดรน อย่าดีมันครับโดรนเลย